สวัสดีจ้า พบกับผมกร เรืองแสงนะครับผม วันนี้นะครับเรามาพูดถึง eSIM กันดีกว่านะครับผมeSIM นะครับผม หลายคนนะครับก็คงจะเคยคุ้นหูมาบ้างนะครับว่า eSIM เดี๋ยวนี้มันมี eSIM แล้วนะ ใช้เทคโนโลยี eSIM ดีกว่า วันนี้เรามาพูดถึง eSIM ดีกว่านะครับว่ามันคืออะไรนะ แล้วมันมีข้อดีอะไรบ้างนะครับผม eSIM นะครับผมก็มีมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ ก็ประมาณ 3-4 ปีมาได้แล้วนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ นิยมใช้กันนะครับ เพราะว่า eSIM เนี่ยก็คือซิมชนิดหนึ่งนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็มีคนนิยมใช้กันเยอะแยะเลยนะครับ เพราะว่ามันสะดวกสบายนั่นเองนะครับ ไม่ต้องมาถอดเข้าถอดออกนะครับผม ถ้าย้อนไปนะครับซิมรุ่นแรกเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะมันก็จะเป็นอันใหญ่ๆเลยนะครับผมก็เรียกว่าซิมการ์ดทั่วๆไปนะครับ แล้วก็มาเป็น ไมโครซิมการ์ดนะครับ ก็จะเล็กขึ้นมาหน่อยนะครับ ปัจจุบันก็จะเป็นนาโนซิมแล้วนะครับ ชิ้นจิ๋วเลยนะครับ ที่ใส่มือถือกันในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ก็ทุกคนต้องใช้นาโนซิมเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อมือถือรุ่นท็อปๆนะครับ รุ่นแพงๆหน่อยนะครับ อย่างเช่น iPhone 10 ขึ้นไปนะ ตั้งแต่ iPhone 10 iPhone 11 iPhone 12 นะครับ หรือว่า SE ตัวใหม่นะครับ ผมก็จะรองรับ eSIM นั่นเองนะครับ eSIM ก็คือซิม ที่ฝังมากับเครื่องโทรศัพท์เลยนะครับ ผมไม่สามารถที่จะถอดเข้าถอดออกได้นะครับ แต่มันก็สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตโทรเข้าโทรออกได้ทุกอย่างปกติเหมือนซิมที่เราใช้งานทั่วๆไปนะครับ และเมื่อก่อนนะครับผมการใช้ eSIM เนี่ยก็ต้องเป็นรายเดือนเท่านั้นนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ย eSIM ก็สามารถทำเป็นระบบเติมเงินก็ได้เหมือนกันนะครับผมก็อยู่ที่ทางค่ายผู้บริการต่างๆนะครับ ว่าเราจะเลือกใช้แบบไหนถ้าโทรศัพท์เพื่อนๆรองรับ eSIM นะก็สามารถไปเปลี่ยนเป็น eSIM ได้นะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปถอดซิมการ์ดที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นะถอดเข้าถอดออกอะไรให้มันวุ่นวายนะครับ eSIM ที่มันเป็นไมโครชิปที่อยู่ในเครื่องนี้นะครับ มันสามารถใส่เบอร์เข้าไปนะครับ สูงสุดได้ 5 หรือ 6 เบอร์ด้วยกันนะครับโอ้ยบางคนมีเบอร์เยอะนะ เบอร์หลายเบอร์เลยหลายค่ายเลยโอ้ยเบอร์ AIS ก็สวยเบอร์ DTAC ก็ดีเบอร์ True ก็งามงามอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่อยากจะทิ้งมันไปนะครับ เสียดายมากๆเบอร์สวยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ถ้ามือถือเรารองรับนะครับ ก็ใช้เป็นเปลี่ยนเป็น eSIM ได้นะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปพกซิมที่เราใช้งานนะพกติดกระเป๋าเดี๋ยวมันจะเสี่ยงต่อการทำหายด้วยนะ ก็ eSIM สามารถใช้งานกับอุปกรณ์อื่นๆได้ด้วยนะครับ เช่น Smart Watch นะครับ Smart Watch ของ Apple Smart Watch ของ Samsung นะครับGalaxy Watch ต่างๆนะครับ เวลาเราซื้อนะครับก็ต้องดูด้วยนะว่ามันรองรับ eSIM หรือเปล่านะครับ วิธีการเปิด eSIM ไม่ยากเลยนะครับ ก็ไปที่ศูนย์บริการนะ ศูนย์บริการค่ายมือถือต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ AIS ศูนย์ DTAC ศูนย์ True ถ้าชอบค่ายไหนนะครับ เราใช้ค่ายไหนอยู่แล้วเราใช้มือถือที่รองรับ eSIM ด้วยก็ไปที่ศูนย์ให้เขาทำนะครับ ไม่ถึง 5 นาทีก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ส่วนแฟนของผมเนี่ยก็ใช้อยู่นะครับ เป็นเครือข่าย True นะ แต่ว่าเป็นระบบรายเดือนนะครับ ใช้ eSIM อยู่นั่นเองนะครับ เป็นระบบรายเดือนนะ ซิม 1 ก็เป็น eSIM ซิม 2 ก็เป็นซิมธรรมดานะครับ เอามาใส่ในiPhone SE 2 นั่นเองนะครับ SE 2 เนี่ยรองรับ eSIM นะครับ ข้อเสียของมันก็คือว่ามันจะมากับ มือถือรุ่นแพงๆนั่นเองนะครับ ที่สามารถรองรับได้ มือถือรุ่นที่ผมใช้งานอยู่เนี่ย มือถือกลางๆ มันก็ไม่รองรับนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้ ต้องเป็นมือถือท็อปๆนั่นเองนะครับ ถึงจะสามารถ ใช้งานได้นะครับ สรุปเลยนะครับ eSIM ก็คือซิมการ์ดชนิดหนึ่งนะครับ ที่ฝังมากับมือถือเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ฝังมากับสมาร์ทวอทช์นะครับผมหรือว่าอุปกรณ์อื่นๆนะครับ ในอนาคตเนี่ยซิมที่เราใช้งานอยู่ทุกๆวันนี้นะครับผมที่ถอดเข้าถอดออกนะ อาจจะไม่มีแล้วก็ได้นะครับผมอาจจะเปลี่ยนเป็นระบบ eSIM แบบนี้ทุกคนต้องใช้ eSIM กันหมดแน่นอนเลยนะครับ มือถือสมัยนี้มันสามารถกันน้ำได้นั่นเองนะครับ ถ้าเรา ใช้วิธีเดิมๆนะครับ ถอดซิมเข้าถอดซิมออกเนี่ยมือถือมันก็จะไม่กันน้ำนั่นเองนะครับ ถ้าใช้ eSIM ในอนาคตเนี่ยถ้ามือถือเป็น eSIM กันหมดเนี่ยมือถือทุกเครื่องผมคิดว่านะ กันน้ำได้หมดทุกคนแน่นอนนะครับ ก็มาอธิบายคร่าวๆนะครับผมไม่ได้เจาะลึกรายละเอียดอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้กูรูเรื่องราวเหล่านี้สักเท่าไหร่นะครับ เอามาถ่ายทอดเป็นภาษาชาวบ้านให้เข้าใจกันง่าย ๆนะครับ ว่า eSIM ก็คือซิมชนิดหนึ่งที่ฝังมากับมือถือ และก็อุปกรณ์ที่รองรับก็คืออุปกรณ์ที่ราคาแพงๆนะครับ ตัวท็อปๆนะครับ iPhone 10 iPhone 11 iPhone 12 SE รุ่นใหม่ๆนะครับผมถ้าเป็น Galaxy ก็เป็น Galaxy ตระกูล S ขึ้นไปเลยนะครับ มันก็จะรองรับ eSIM นั่นเองนะครับผมขอบคุณมากๆเลยที่มารับชมจนจบคลิปนี้นะครับ หวังว่ามันจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม อย่าลืมกด Subscribe นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะ